Mm, oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now? Just let me know.
มาไปทำงานก่อนนะ เลหนูก็นั่งรออยู่นี้ดีๆนะลูกนะ มาทำงานนะคะ อยู่กับน้องคานเหมือนเดิม อะไรครับลูก แล้วก็มีปัญหาเดิมอีกแล้วอะคือ มองคอมมันไม่ชัดอะมันเหมือนแบบ ตัวหนังสือลอยออกมาเป็น2ชั้นน่ะ พยายามหลับตาหยอดตาไงก็ไม่หาย หรือว่าเราต้องทำยังไงอะเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเป็นบ่อยอะ ตาเราเป็นอะไรหรือเปล่า ตาล้าหรืออะไรอะเนี่ย นี่ครูหนูจะไปซื้อของกับมาม่าเป้า
寿司
ก็อาจจะไปกินข้าวกันด้วย ก็ตอนเนี้ย เลโอเพื่อนมาบ้าน ลินาเพื่อนมาบ้านเล่นกับเพื่อนกันอยู่ ก็เหลือแค่ริคุคนเดียวนี่แหละ ก็ไปซื้อของกับริคุนะคะ ป้าป่าเขาก็เหนื่อยอ่ะ เขาบ่นเหนื่อยมา 2-3 วันแล้ว วันนี้ก็เลยให้อยู่บ้านแล้วก็แน่นอนอยู่นะคะ เอ้า หนูไม่รู้จักเอกินี่หรอ
岸森駅。
คาชิวาราโมริ
岸
อันนี้มันเป็นแบบสถานีที่อยู่ถัดจากสถานีบ้านเราอ่ะ
森駅。
วันนี้เราจะไป
南極連
ซื้อของกันที่คาเนซุเอะนะ ก็ไกลบ้านหน่อย
橋。
อันนั้นบ้านเหรอลูก ทำไมเหมือนแบบเหมือนร้านอาหารเลยอ่ะ รูปทรงอ่ะ มาคาเนซุเอะนะคะ ไม่ได้มา โอ้โห นานเหมือนกัน เพราะมันก็อย่างที่บอกมันไกลนิดหน่อยค่ะ คัสตาร์ดเค้กรสโมโมะนะ รสพีชค่ะ โอ้เอานี้ไหมลูก
バナナ29円。
อันนี้ดีกว่า มันไม่แพงนะ มันแค่127เอง มาหมากินนะ อันนี้399เยนแต่ลูกมันใหญ่อ่ะ ลูกมันใหญ่เกินไปปะ มากินมะเขือเทศ ชอบกินมะเขือเทศเล่นนะ 17 เยนนะคะ ก็สัก5บาท อันนี้ไงเอาไว้ทำพวกแกงกะหรี่นะ ซื้อผักเป็นถุงๆนะ ซาที่นี่ราคาถูกนะคะ ก็เลยซื้อ เนี่ย ไม่ถึงแบบ200เยนที่อื่นก็แบบ300-400เยน 2เลย ไข่นะ212เยนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบซื้ออันที่3ขึ้นไป245เยน ก็ถือว่าถูกมากอยู่ดี แล้วก็เดี๋ยวมาหาซื้อหมูนะ ไปทำแบบสไตล์หมู3ชั้นให้ป้าป่า อันนี้100กรัม137เยน อันนี้แบบ นี่ถูกกว่า100กรัม107เยน นี่ขวดนี้ดีกว่าลูก จะเอาน้ำมาแฮมอะไรไม่ใช่เหรอ เรียงสวยมาก อ๋ออันใหญ่เหรออันเล็กไหมนี่เอานี้สิลูกอันนี้เขาบอกว่าเข้ากับข้าว
อันที่
อ๋อหนูอยากได้เล็กๆเหรอก็ได้ อันนี้เป็นซูชิแบบถูกนะแล้วก็พวกของทอดเขาราคาถูกนี่ไหมลูกไข่นกกระทา ปลาทอดด้วยไหม อุ้ยขวดน่ารัก <laughs> โอ้โหข้าวแพง <laughs> 5 กิโล 4,000 กว่าเยนเลยหรือ แพงมาก อันนี้คือแบบดูข้าวแบบเหมือนไม่เหมือนโนเนมมากเลยอ่ะ 4,426 คือเราต้องดูราคาตรงนี้นะราคารวมแวตแล้ว แต่ว่าข้าวเราสั่งทาง Amazon นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาซื้อตามที่นี่ใช้ point ซื้อเอาอ่ะ นมนี่ถูก201 เยน3 อันลูก นี่มันมาลองนะนี่สตรอเบอรี่สมูทชี่
え、ルカこれ食べた
เอาไหนเอาโกโก้เหรอโอเค นัตโต้มาเลย2 อันลูก2 อัน80 เยนก็ถือว่าถูกค่ะ แล้วก็ขนมปังลูกเอาอันนี้นอนนี้ รวมก็2 ตะกร้าแบบนิดๆตอนแรกเอามาตะกร้าเดียวไม่พอจ้า ก็หมดไป 9,400 กว่าเยนนะคะจริงๆเราซื้อเยอะอยู่นะคะเนี่ยถือว่าถูก
ない
9,000 กว่าเยนถูกปะ
ない
นี่ไง 9,400
めっちゃ高い。
นี่บริษัทนี้โอคุมะตอนกลับไทยอะเห็นป้ายบริษัทนี้ด้วยแสดงว่าเขามีสาขาที่เมืองไทยด้วยอะแต่ไม่รู้ว่าเป็นบริษัททำอะไรนะคะแต่โรงงานใหญ่มาก
え、何これ。うん。イラついてたよ、この顔して。
วันนี้เรามากินที่ร้านฮามาซูชินะคะเพราะว่าริคุอยากกินซูชิมานานแล้วไม่ได้กินมาหลายสัปดาห์ แล้วทีเนี้ยทุกคนไม่ได้มาก็ <laughs> มีแต่ริคุเนี่ยนะ ได้กิน ใช่ลูกถ้าหนูมาทำงานที่นี่จะได้เงิน 1,100 เยน ไงชั่วโมงละ 1,100 เยน เลโอกับลีนาเล่นกับเพื่อนๆอยู่ก็เลยอดกินเลย <laughs> เออมะหมาก็ว่าจอตัวนี้มันเสียเนาะ ไม่ขึ้นเลยเนี่ย ก็ใช้อันนี้สั่งเอาค่ะ ของนิคุก็ต้องเป็น มากุโระของโปรดนะ แล้วก็มีกุ้งค่ะเขาชอบกินกุ้งด้วย อันนี้มาร้านซูชิแต่ว่าที่ชอบกินที่สุดคือเนื้อนะคะ ถ้าจานแบบเป็นสีเงินอย่างเงี้ยจะจานละ290 เยนถ้าจานแบบนี้เป็นแบบ100 เยนหรือไม่ก็160 เยนนะ
Oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now? Just let me know that I am safe
โอ้โห มากุโระอีก
in your arms. I wanna stay, stay.
2個じゃなかった。
ใส่อย่างเยอะเลยอ่ะ
米少ないよ。
<laughs> อ๋อหนูเลือกแบบข้าวน้อยเหรอ อ๋อ เลือกแบบข้าวแบบนิดนึงอ่ะ แล้วก็อันนี้เอากลับบ้านให้ป้าป่านะคะ อันนี้ป้าป่าน่าจะกินได้เพราะว่าแบบมันเป็นปลา มันนุ่มๆอ่ะ อันนี้เอากลับไปให้รินะนะคะ รินะเขาชอบกินโรสบีฟ นี่วันนี้ก็กินกันไปพร้อมเอากลับบ้านด้วย 6,400 เยนค่ะ แต่ว่าเราใช้ point จ่ายนะคะ ก็เลยเป็น0เยน พาลินะไปร้าน100 เยนนะคะ ลินะเขาจะไปซื้อของไปโรงเรียน
どこでも。
มาที่อีออนกันค่ะ ลีนาบอกขอแวะดูเสื้อหน่อย อุ๊ย อุ๊ย น่ารักอ่ะ อุ๊ย ชอบเอง มาซื้อดีไหมคะ
うん、こいつ、
ตรงนี้มากเลยอ่ะนี่นะ
え、
เนี่ย น่ารักสุดๆเลยอ่ะ
欲しい。
เอ้ย ชุดนี้น่ารักมากเลย มาม่าชอบจินนี่ลูก คือตอนเลโอกับลิคุเด็กๆก็ใส่แต่เสื้อร้านนี้แหละ
これ
แต่ตอนนี้เขาโตแล้วไง เขาไม่ใส่เสื้อแบบนี้แล้วอ่ะ
นี่
<laughs> สีแบบนี้เป้าอ่ะ มาม่าชอบ
高い。
ไม่มันมีไซส์แหละ ถ้าบอกเขา ถ้ามีเปล่าไม่รู้นะ แต่ชอบมากเลยสีเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่มันวันอาทิตย์นะคะเนี่ย วันอาทิตย์ประมาณแบบ1 ทุ่มอ่ะ มันไม่มีคนเลยอ่ะ อุ้ย คือห้างอีออนแถวบ้านเราอ่ะ จะแบบจะเจ๊งกับเขาไหมอ่ะ อุ๊ย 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 ซื้อเล่มนี้ก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป เอ็กซ์โป นะคะ นี่ เอาไปอ่านก่อนว่ามีอะไรบ้าง โห เล่มนี้เป็นเล่มที่กำลังสนใจอยากอ่านอยู่พอดีเลยนะคะ Die with Zero เนี่ยค่ะ นี่เห็นเล่มนี้เราคิดถึงเลย สมัยเด็กๆคืออ่านเรื่องโมโม่ นี่เป็นเล่มต้นฉบับภาษาญี่ปุ่น นี่ก็เป็นเด็กหญิงข้างหน้าต่างตดตดจังนะ โอ้นี่เขาจัดร้านใหม่นะคะเนี่ย อันนี้เป็นมุมหนังสือ ดิสนีย์แลนด์กับ ยูนิเวอร์แซล อะ
うん、ディズニー行きたい。
แล้วเขาเพิ่มมุมจักรปองในร้านหนังสือค่ะ
でも
แต่นี่มันเป็นแบบสำหรับผู้ใหญ่ซื้อนะ
ディノ欲しい。
คือมันไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเด็กอะ กลุ่มลูกค้าผู้ใหญ่สะสมอะ
カードって何？
อุ้ยน่ารักเนาะ ทอมแอนเจอร์
ロイ。
อันนี้คือแบบอะไรไอติมนั่งเศร้าเหรอ อันนี้ก็เป็นพวกของกินนั่งเศร้า นี่ร้านต่างๆเขาเปลี่ยนแบบให้เราคิดเงินเองหมดเลยไม่ว่าจะกินเป็นร้านกินข้าวหรือว่าร้านเมื่อกี้ก็ ไปจ่ายเงินเอาเงินใส่เครื่องเองเลย นี่นะถ้ามาม่าแบบว่าเอาของกลับไปเลยไม่จ่ายเงินได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เนาะ <laughs> เอ้ยน้องแมวน่ารักนะ แมวอ้วนอ่ะ
欲しい。
มีเป็นแบบซีรีส์เลยมีหลายอย่าง
これ何？
นี่เป็นร้านที่นาจะมานะคะร้าน100 เยน แต่ร้านเนี้ยมันไม่100
これ。
เยนจริงอ่ะลูกบางอย่างมันไม่100 เยนเลยอ่ะ
そうだよ。だけど安い。
500 เยน400 เยนเลยนะ
ちょっとだけ安い。だって、
อันนี้ถือว่าแพงนะมาว่า
普通のやつ。
นะว่าถ้าเป็นร้านอื่นๆนะมันแบบราคาแบบเป็น1,000 เยน2,000 เยนเลยอันนี้ถือว่าถูกแล้วจะมาซื้อโอริกามิกระดาษพับนะไปไว้ที่โรงเรียนเอาอันไหนเร็วเลือกเลย อ่ะเลือกก็เหรอ เลือกแบบธรรมดาเลยเหรออันนี้ด้วยเหรอเอานี้ด้วยก็ได้ลูกอ่ะ
欲しい。
ไปจ่ายเงินกันปะ
うん。
นะเอาอันนี้ไหมลูก เนี่ยที่ทำข้าวปั้น
入れて、
น่ารักอะนะ
やって。
อย่างของมุมดิสนีย์คือก็ไม่ได้100 เยนนะพวกนี้330 เยนหมดเลย โอ้โหรู้สึกแพงมาก550 เยนเลยเหรอนี่330 เยนยังว่าแพงเลยนะเนี่ยนี่ไงไม่ใช่เราคนเดียวที่ซื้อพอแพ็กเกจ <laughs> นี่นะจะเอานี้เหรอก็ได้ลูกมาม่าชอบไง
ワン
เนี่ยน่ารักมากนี่นะบอกข้างล่างก็มีมันเป็นน้ำอะไรอะลูก
わかんない。
แล้วก็ซื้อของให้ลูกค้าด้วยเลยนะ นี่นะเขาบอกเขาจะเป็นคนเอาใส่ถุงให้นะเรียงอย่างสวย เราก็ไปสตาร์บัคค่ะนี่นะเขาอยากจะแบบดื่มน้ำสตาร์บัควานิลามั้งหรือเปล่า หมาชาเขียวบอกเขาว่าไม่หวานไอ้หวานน้อย ของนี่นะนี่เป็น dark mocha ไม่ใส่กาแฟ อร่อยไหมคะ <laughs> ส่วนอันนี้นะคะหวานน้อยอร่อยเลย ต่อไปต้องสั่งบอกเขาว่าหวานน้อยนี่ขนาดหวานแล้วมันก็หวานอยู่ดีแหละแต่ว่ามันอร่อยขึ้น ช็อกโก้กินได้ลูกไม่มีกาแฟเอามาหมาเอามาอ่านก่อนไงว่ามันมีอะไรบ้างไง
もう2025年か。
ฮะ
もう2025年。
ใช่ปีนี้มาแล้วไงเมื่อกี้ซื้อตัวพลาสติกที่วาดแล้วก็เอามาอบนะได้เป็นอย่างนี้เลยพวงกุญแจนี่นะวาดเมื่อกี้น่ารักมากเลย
用意するかな。うん。
แล้วก็มีอันนี้วาดเล่นอีกอันหนึ่งเฮ้ยนี่นะมาหมาคิดว่ามันเหมือนเป็นไงคิตตี้ผสมไมเมโล
誰？
誰？
คิตตี้จังกับ My Melody ไง
誰？
ถ้าไปแบบเยอะมากเลย หรือเราต้องไป2วันเนี่ย วันเดียวน่าจะไม่พอ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไทยพาวิลเลียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าข้างในมีอะไร เสียดายอยากให้เขามาจัดที่ IG อีกอ่ะ เป็น IG บัมปะคุ ไม่งั้นจะไปทุกสัปดาห์เลย จะซื้อตั๋วแบบตั๋วไปได้ทั้งงานอ่ะ เสียใจอ่ะ <laughs> แล้วก็กลับมาทำงานกันต่อช่วงกลางคืนค่ะ แล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะคะ พอเที่ยงคืนก็ได้เวลานอนค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปกันนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ จะแน่
Nah, nah, nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now? Now? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. So don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Oh, baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. I'm in love. Yeah. I'm slipping away. Yeah. Just like I am dreaming, walking around in this love haze. I wanna stay in this feeling, but let me know that I am safe here in your.